สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจนะครับ ครัวเชฟหนุ่มภูไทสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ เชฟหนุ่มภูไทกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้อยู่กับบรรยากาศครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปี 2563 นะครับ ต่อปี 2564 นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับหนุ่มภูไทกับสิพาพี่น้องมาเอ็ดเมนูลาบเป็ดครับ มื้อนี้สูตรเด็ดลาบเป็ดของเชฟหนุ่มภูไทรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับ มีเพลอเนี่ยครับมาเบิ่งกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ นี่เลยครับ เป็ดครับฝักมาแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็น หนังเป็ดครับ มีน้ำปลาด้วยนะครับเครื่องปรุง นี่อย่างหนึ่ง ที่ ลาบเป็ดสูตรหนุ่มภูไทนะครับ ต้องเสิร์ฟนี่เลยครับ ปลาแดกครับ เสิร์ฟจักหน่อยมันสิโน่ครับ แซ่บแน่นอน ต่อไปก็เป็นเกลือครับ แล้วก็มีนะครับ มะขิดโคครับ นี่ก็เป็นข้าวโคครับ หรือว่าข้าวไหม้ภาษาผู้ไทยบ้านหนุ่มผู้ไทยก็ว่าข้าวไหม้ แล้วก็มีพริกแห้งครับจะไปทอดครับ กินกับลาบเป็ด นี่ครับ สูตรเด็ดหนุ่มผู้ไทยครับ เสือมะเกาะครับมะกอกตำมะฮุงนี่แหละครับ แทนมะนาวนะครับ มีต้องเสือมะนาวครับเสือมะเกาะอย่างเดียวเลยนะครับ มีเบอร์มะกรูดครับเอาไปทอด ทอดกรอบๆกินกับลาบเป็ด ต้นหอมครับ แล้วก็มีเบอร์ผักเถิมหรือผักสะระแหน่ สำหรับผักที่กินกับก็มีหลายอย่างครับ มะลินไหมครับมะลินไหมมะลินฟ้ามะโตะเพกาครับ แล้วแต่สิเอิ้นครับรสชาติมันก็ขมๆนะครับ ยอดมันปู ฝาดๆมันๆแซ่บครับ ผักอีตู่เชฟหนุ่มผู้ไทยก็กินกับลาบคือกัน นะครับ นี่ ผักขะเม็กครับ หรือว่าภาษากลางเพิ่นว่า ต้นสะเม็ดผักสะเม็ดนะครับ นี่ยอดมะยมอ่อนครับ แล้วก็มี ถั่วพูครับ มี ยอดมะมี่อ่อนครับ เราแนะนำวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันเรียบร้อยแล้วก็เราก็ไปลุยกันเลยครับ ขั้นตอนแรก ก็สิพาพี่น้องไป เจียวหนังเป็ดครับ เอาน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ให้มันกรอบๆเลยครับ เวลาเสือลาบมันสุดยอดเลยครับ ไปเลยครับ เอาหนังเป็ดลงไปเลยครับ เจียวไปเรื่อยๆครับ เจียวไปจนกว่าน้ำมันสิออกครับ น้ำมัน ในเป็ดนี่ก็สิออกมานะครับ แล้วก็ หนังก็จะกรอบ นี่ครับ แป๊บเดียวครับ เจียวไปแป๊บเดียว น้ำมัน ออกมาเต็มหม้อแล้วครับ น้ำมันเต็มหม้อเลย ไม่ได้เสียน้ำมันเลยนะครับนี่ น้ำมันเป็ดล้วนๆเลย ตอนนี้ก็ทอดไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้หนังเป็ดก็เริ่มแห้งนะครับ กำลังกรอบแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องทอดเบอร์มะกรูดต่อ แล้วก็พริกแห้งอีกครับ หนังเป็ดกรอบๆ ทอดแป๊บเดียวนะครับ สุกไว ประมาณนี้ครับ
ไม่ ทำไมมันกระเด็นน่ะ
โดนไหม
ไม่โดน ไม่เป็นไร เห็นแล้ว เห็นก่อน
<laughs>
ถ้าไม่เห็นก่อนนะ
ไง
กระเด็นนะ
โดนแน่
โอ้โหใส่ให้หนึ่ง
ดับแรกเราสิเอา มะเกาะนี่ครับ ลงไปเลยครับ
เดี๋ยว สกปรกอะ มือนั่นแหละถุงมือสกปรกแต่มือโตไม่ได้สกปรก
คั่นเลยครับอันนี้คั่นเถอะ คือมาเกาะนี่ครับซึมเข้าไปในเนื้อเป็ดครับ
คืออะไรเป็ดอะ ก็เป็ดไง เป็ดว้าว ฮะ อยากทำไหม นั่นไงค่ะ
ยกทำไม
หนูกลัว คืออะไรอ่ะ
มะกอก นะครับ
ได้แล้วเอ้ยนาโต้แล้วอันนั้นกลมๆไปไหนอ่ะ ไม่รู้
เอาไปทิ้งหมดแล้ว
อ้าว
เราไม่กินเม็ดมันกินไม่ได้
แล้วก็เปลือกเหรอ
เปลือกมันเราก็ไม่กิน พริกป่นครับ
ของใครอ่ะ ของเด็กหรือของผู้ใหญ่อ่ะ
ของผู้ใหญ่ค่ะเด็กกินไม่ได้
เฮ้ย
เด็กกินไม่ได้
เกือบเฮ้ยก็ไม่บอกเกือบแล้ว
ข้าวโค้ครับใส่ลงไปเลย
เกลือนะน้องครู ใช่ไหม โอ้ย ว้าว สีสัน สดใส ไม่เอาพูดอะไร อะไรอ่ะ
ปลาร้า
แหวะ พูดอะไรอ่ะเออน้ำปลา
น้ำปลาจักหน่อย
เฮ้ยหนูก็มีน้ำปลานะคะ ถึงมือนาโต้อยู่ไหนอ่ะ เอาถึงมือเอาถึงมือหรือซื้อถึงมือกันแน่หรือทำเอง ซื้อถึงมือหรือ
ซื้อดิใครจะทำเองได้อะ
เอา
ทำเองไม่เป็น
ทำไม่เป็นจะทำกับข้าวเป็น
แล้วขยับ
ไม่ร้อนเหรอคะ
ไม่ร้อนมันเย็นแล้ว
นั่นไงกล้อง ของป๊าป๊า นาโต้ดีนะไม่เห็นมือนาโต้อะ พ่อค่ะ เดี๋ยวเมย์จะบอกว่า นะมีเปรี้ยวไป ไหนอะ
ที่ใส่จานพักเลยครับ กินกันเลย ต่อไปครับได้เวลาชิมครับลาบเป็ดสูตรเชฟหนุ่มภูไทครับรสชาติจะเป็นอะไรครับไปลุยกันเลยครับ นี่ครับ ลาบเป็ดเน้นๆเลยครับ เบิ่งรสชาติจะเป็นอะไรนะ ตักคำแรกเบิ่ง สุดยอดครับ ผักกระปุกเองครับ ปลอดสารพิษสุดยอดแซ่บอีหลี ครับไปครับ ผักตามไป มะเขือครับ มันผักกลมกล่อมเลยครับ ลาบมังกรสุดยอดครับ นี่ผักขะเม็กนะครับ หรือว่าต้นเสม็ด สำหรับลาบเป็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับ ที่ คนอีสานส่วนหลายก็สิเฮ็ดกินกัน เพราะว่าครับ ในช่วงแบบ หมู่พวกมาหากันนะครับ แต่บางคนเขาก็ถือว่า หมู่พวกเวลาพ้อกันนี่ก็ อยากกินเป็ดครับ มันสิมีได้พ้อกันว่าซั่นนะครับ เป็ดแกบครับ ที่เพิ่นมีให้กินนะครับ เป็ดแกบคือเป็ดตัวน้อยๆครับ เพิ่นว่าถ้ากินเป็ดแกบนี่คือเป็ดตัวน้อยๆ คนที่ กินนำกันเนี่ยสิบ่ได้พ้อกันครับ สิจากกันไป สิไม่เห็นกัน ครับ ไม่แม่นว่าสิไปตาย <laughs> ตายปะกันเนี่ยครับ ก็คือหมายความว่า สิบ่ค่อยได้พ้อหน้ากันนะครับ อันนั้นก็เป็นความเชื่อนะครับ สำหรับลาบเป็ดนะครับ ก็อาจจะมีหลายสูตรนะครับ สำหรับสูตรของเชฟหนุ่มภูไทอันนี้ก็คือเอาไปฝานแล้วก็เอามาโค่นะครับ แต่บางสูตรเขาก็อาจจะใช้วิธีการ เอาเนื้อไปจุ่มน้ำครับ เอาหนังไปจุ่มน้ำร้อนนะครับ ไปต้มน้ำร้อนก่อนแล้วค่อยมาซอยแล้วก็มาลาบนะครับ แบบนั้นก็ได้คือกันนะครับ แต่ สูตรเชฟหนุ่มภูไทก็คือ เอามาฟักแล้วก็โค่เลยครับ ครับ สำหรับ เมนูลาบเป็ดนะครับ เชฟหนุ่มภูไทมื้อนี้ก็คือสิได้ จากลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ เฮ็ดลาบเป็ดนะครับ ตาม สูตรของเชฟหนุ่มภูไทลองเบิ่งนะครับ ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ